มารับชมC130วิ่งขึ้นที่สนามบินนครนายกกันอีกนะครับ ด้วยความยาวของรันเวย์ 800 เมตร 430 ของกองทัพอากาศสหรัฐมาบินทดสอบที่เมืองไทยนะครับ ว่าขึ้นได้แล้วจะลงได้ไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ใครคิดว่าจะลงได้บ้างครับ รันเวย์ยาวแค่นี้ 800 เมตรนี่ ไม่ชนภูเขาก็บุญแล้ว แสดงว่านักบินมีฝีมือมากเลยนะ สามารถบิน 430 เทคออฟจากสนามบินที่มีความยาวเพียง 800 เมตรได้เนี่ย มาลุ้นกันครับว่ากัปตันจะรอดหรือร่วง ไปตั้งหลักมานะ ไม่ต้องเก็บเกียร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเลี้ยวลงเลย 430 นี่เป็นเครื่องบินทางทหารที่สุดยอดมากนะครับ แต่ที่น่าเสียดายเสียใจกับนักบินชาวตุรกีเมื่อวานนี้นะครับ 430E ตกที่ประเทศอาเซอร์ไบจัน ส่วนหัวขาดออกมาจากลำตัว แล้วก็ตกลงสู่พื้นดินในระหว่างที่เทคออฟ กัปตันมวลก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักบินและลูกเรือและผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเครื่องด้วยนะครับ เครื่องบินที่ใช้มาของตุรกีเนี่ยกองทัพอากาศตุรกีใช้มาถึง 57 ปีแล้ว เขาซื้อต่อมาจากประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ คราวนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่า 430 ของ US Air Force เครื่องนี้จะลงได้ไหม เมื่อกี้นี้ขึ้นมาได้แล้ว แต่ตอนลงอะดิ จะรอดหรือจะร่วง โอ้โห ลงแบบนี้ดูท่าทาง เป็นไงครับ รอดไหม ท่านผู้ชมคิดว่ารอดไหมครับ ผมว่าไม่น่าจะเหลือนะ โอ้ย โอ้ย เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม รอดไหม รอดไหม ไม่รอดครับ ตุ้ม เรียบร้อย ไม่น่าจะรอด